แกเป็นใคร
ไม่ต้องตกใจฉันเอง นี่ฉันรู้นะว่าพวกแกต้องการช่วยชาวบ้านเหมือนกัน โดยเฉพาะยายฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะขอมาสงบสงครามสักครู่ เพราะฉันเองก็อยากจะช่วยยายฉันเหมือนกัน โอเคไหม
โอเค very good
ดีมาก
ดิว
อ่ะไม้
อะไร
พอดีว่าฉันมีเรื่องจะบอกนิดนึงอ่ะ
มีอะไรก็รีบพูดนะ ฉันต้องรีบกลับ
ไอ้วันก่อนนี่แกก็เห็นฉันหาข้อมูลอะไรสักอย่างใช่ไหม จริงๆอ่ะ
อืม
ฉันหาเกี่ยวกับดินเค็มการแก้ปัญหาดินฉันก็แค่อยากจะช่วยหมู่บ้านเนี่ยให้มันดีขึ้นให้ขายอะไรได้บ้างไม่ใช่จะปลูกอะไรซ้ำๆอืม
แกไม่ได้โกหกฉันใช่ไหมเนี่ย
อืมฉันก็แค่มาบอกเฉยๆไม่ต้องคิดมากนะ เจอกัน
นี่แกโกหกนะเนี่ย
อืมเจอกัน
อะไร
จัง
อะไร
นี่ลองดูนี่
แก้ดินไม่ดีให้ปลูกผักน้ำ จริงๆมันมันมันเป็นพูดเอ่อปลูกแบบพืชหมุนเวียนได้ด้วยนะ ความเป็นจริงก็พวกถั่วแระอย่างเงี้ยก็แก้ดินเค็มได้
อาจารย์คะมันเป็นยังไงค่ะอาจารย์
อืม
บอกมาเลยค่ะ
ข้าว่าข้ารู้คำตอบแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมมันถึงไม่ได้ผลสักที
ค่ะ
อืม มันเป็นเพราะน้ำอ่ะ น้ำในที่ของเจ้าที่เจ้าเอาไปรดพืชผลน่ะมันถูกสาปไว้
อ๋อ ค่ะ ถูกสาปยังไงคะอาจารย์บอกนิดนึงค่ะ
อ่ะนี่ อืมนี่เป็นน้ำจากที่ดินของเจ้า ลองชิมดูว่ามันเค็มไหม
อืมเข็มจริงๆค่ะอาจารย์
อืม
แล้วดิฉันต้องทำยังไงบ้างคะเนี่ย
อ๋อไม่ต้องทำอะไรหรอกแล้วน้ำตรงนั้นน่ะก็ไม่ต้องไปใช้มันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยแต่ต้องหาแหล่งน้ำใหม่
ค่ะ
ข้ารู้ว่ามันยากหน่อย แต่ก็ต้องทำแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์ยังไงช่วยด้วยนะคะอาจารย์
อืมช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ในตอนต่อไปมาเอาใจช่วยยายมีกันนะคะ ว่าภารกิจพิเศษนี้ระหว่างมายอาจารย์ไคและสองจะเป็นยังไง มาติดตามต่อในตอนต่อไปค่ะ การใช้น้ำหมักจากขี้วัวหรือปุ๋ยหมัก เตรียมน้ำหมัก ใช้ถังหรือภาชนะใส่น้ำ และใส่ขี้วัวหรือปุ๋ยหมักลงไป ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้า ขี้วัวหรือปุ๋ยหมักต่อน้ำ แล้วคนให้เข้ากัน การรดน้ำหมัก รดน้ำหมักลงบนพื้นที่ดินเค็ม โดยให้น้ำเข้าสู่ดินให้ลึกพอสำหรับรากพืช การรดน้ำเป็นระยะระยะ ทำการรดน้ำหมักเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้น้ำเข้าไปในดิน และล้างความเค็มออกไป การทดลองปลูกพืช หลังจากการรดน้ำหมักเป็นเวลาพอสมควร ลองปลูกพืชที่ทนทานต่อดินเค็ม เช่น ถั่วเขียว หรือมันสำปะหลัง เพื่อดูว่าดินมีการดูดซับน้ำเพียงพอหรือไม่ การดูแลรักษา รักษาการรดน้ำอย่างเหมาะสม และให้พืชเติบโตในระยะเวลาที่เหมาะสม การใช้น้ำหมักจากขี้วัวหรือปุ๋ยหมัก เป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการลดความเค็มของดิน รู้แล้วนะ